บรรยากาศยุ่งย้ายยุ่งสวนพี่น้นองยี่ยมชาวาๆมันนี่นายพ่านพอดได้นกได้นกมาเมียป็บสี่เราเสิร์ฟเมนูอาหารนกนายพาดบอลนี้พอเสบยพอดได้หนกผมไปย้ำย้ำแห้งยกขึ้นมาเพิ่งดูมันนกเอียงจับมันนกเอียงพี่น้องนกสไล นกใส่นกสลลยหนึ่งเขาเนียวใส่เต้าห้างไอ้มีเย็นตุ๊กศีเราลกคนนายพาดเพ่นใดมาเพื่อกับมาปลาให้ในครัวอยู่ให้ยุ่วนอยู่ให้ยุ่วนบนรอกบนรนาเาขาคนชิบมาณเนี่ยพี่น้องเขาเนี้ยอหอน ข้าวเหนียวกนหนึ่งยังอายตรวจตรวจอยู่กำลังขึ้นอายพี่น้องโอ้ยข้าวเหนียวกันกเลยครับเลยอาหารกินกับขวานกก็เป็นบรรยากาศอยูุ่คอยู่สวนแน่ไปทางนั้นกับชวนมันกับเติร์ดอยู่พี่น้องเบิร์ดล่ะมันกับเบิร์ดละบาดเลย เปน็นเติดเลยพี่น้องบอลนี้อุนใหนภูาดเพินก็ได้บอนี่ประเสบเพิ่นไปหาขวดขุดเลมมันัวเคบโมเบิร์ตอากาศย่ำๆอยู่ให้อยู่สวนโอ้ขกพี่น้องตะเวนกำลังขึ้นแดดอน่อน,อน ขัวผจัดก,การฟักขัวเอาพี่น้อง <c oughs> กใส่ <c oughs> ลองบังซีมือแม่ขัว <c oughs> เสบเศบจักบาทรดิมน,นี่ยเ่ป็นสี่จัดก,การเอง <c oughs> ปรุงแต่งพี่น้อง <c oughs> สองแม่ขัวมาเนี่ยซลาดผัดถั่ว <c oughs> ปรุงแต่งอาหาร ใส่บริระบปั่นเครื่องปรุงแตง่งช่องไม้ขั้วชีเสียบยี่ดอกพี่น้องช่องไม,ม้ขั้วขั้วใจน้ำมันส้มไอตรวจเลยหน้าตาประมาณนี้พี่น้องมีใส่พวกบัวเตะเกาเห็ดแดงช้าไม้ขั้วอันนี้ช่องไม้ขั้วพี่น้อง สองเมนคั่วกสแป่ยยดอกสูตรเด็ดๆ,ๆอซีมังลูบาทนี่ไอตุ๋วเลยพี่น,อน้องก็จะเสแปรี่นัยสแป่บอโอเคพี่นอ้องบ่งเลยบาทนี่สองเมนคั่วทั้งนี้คร,ารับสลาพ่ทั่วเพื่อนครัเมนูอาหารอุปาสองเมนูอาหารมันนี่ ปลาซิวปลาซิวอยู่หายอยู่ส่วนอ้าวปงเลยบาดเนี่ยมาพี่น้องครัวแล้วเรางอมากินไส้เลยบาดเนี่ยเห็นไหมพาดเพิ่นกินก่อนเพิ่นไปยามเศร้าเนียย้ำเหว่ถือได้นกตัวหนึ่งนกสไลด์หรือว่านกไส้พี่น้องนี่ให้เกียรติเพิ่นให้เพิ่นกินก่อนจังสิกินน้ำลังมันจังสีมันขัว ขัว่ได้มีนามใส่น้ำไม่สมในผ่านไดสองคน,นกับบาเมกิไปเกาไปใส่หนูมัน,นไปใส่แห้วถือหนกพี่นออ้องเมนูอาหารนี่ขัวานกกับขัวอุปัิวเมนคั่วันก็นยังเห็ดกินอีกอยู่อาจสัตว์เมนูอาหารต่ออีก เมนูอาหารนั่นทำหักทั่ววันยังบ่แล้วเวันอยากเห็ดเมนูอาหารหลายหลายแนวกินว่าจากเสบโอ้ร้านชายกับสอพี่น้องนี่เอาเสื้อชักอยากได้เท่าเราซับพี่น้องเลยหร้านชายก็ได้ใครคิดน้ำกระโบโบแล้วร้านชายอยากได้เท่าเราซับพี่น้องนี่ร้านชายนี่ แค่อย่างไดก็ระชับเจ้าเจอชักนี่โอ้ยเอาคลิปนี้กับจบชมนี้ก่อนพี่น้องร้านชายอย่างไรโทรศัพท์เลยมีเครื่องเดียวนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันได้พี่น้องได้ตั้งสองยูทูบคนวัานนอกโอ้ยร้านชายก็ได้เอาคลิปหน้าจะว่กันมาอีกพี่น้อง